สวัสดีครับ คุณพรชัยครับ
ดีครับ
ครับ มีอาการที่อยากจะสอบถามคุณหมอคือยังไงครับ
คือมันเป็นอย่างนี้ ผมทานยาเบาหวานทานยาเบาหวานความดันแล้วก็ คอเลสเตอรอลนะ
ครับ
วันหนึ่งพอไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลเนี่ยหมอให้ยาละลายลิ่มเลือดมา ของผมก็ทานพอหลังจากทานพับเนี่ย พอวันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามาผมคลื่นไส้ แต่มันไม่อ้วกนะของมันคลื่นไส้แต่มันไม่อ้วกแล้วก็มันเป็นมา เนี่ยครบวันนี้ประมาณ2 เดือนละประมาณ2 เดือนแล้วก็หมอให้ยาความดัน ให้ยาเบาหวานรู้สึกจะเพิ่มมาผมวัดความดันตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่ง99ผมก็ตกใจเลย ไอ้ยาความดันกินตอนเย็นผมไม่กิน ยาความดันให้กินตอนเย็นของผมไม่กินผมกินแต่ตอนเช้าผมก็มาวัดความดันนะความดันก็120 128 130แต่พอตื่นเช้าขึ้นมาหมายถึงคลื่นไส้อาเจียนก็ไม่ทราบครับเรียนคุณหมอครับ
โอเค อย่างนี้การกินยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยนะมัน กัดกระเพาะ
อืม
แล้วทำให้โรคกระเพาะมันกำเริบนะ แล้วก็จะมีอาการ กรดไหลย้อนได้ด้วย ปกติหมอเขาก็จะต้องให้ยารักษาโรคกระเพาะคู่มาด้วยคุณได้มาด้วยหรือเปล่า
ไม่มีเลยคุณหมอ
ไม่มีนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องกลับไปหาหมอที่ให้ยาละลายลิ่มเลือดว่าฉันไม่ไหวแล้วขอยาโรคกระเพาะให้ฉันด้วยเพราะอาการคุณเนี่ยมันก็จะผะอืดผะอมปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน
ครับครับ
อืม
จากผลข้างเคียง
ไม่อ้วกไม่อ้วกคุณหมอไม่อ้วกครับ
ไม่อ้วกก็คลื่นไส้ผะอืดผะอมมันเป็นโรคกระเพาะอาจจะปวดตรงลิ้นปี่เป็นครั้งคราว เป็นได้หมดทีนี้ก็คือต้อง ไปหาหมอเอายาลดการออกกรดออกมาการหลั่งกรดในกระเพาะลดการหลั่งกรด ขอยาโรคกระเพาะด้วยนะ ในช่วงนี้ก็คือถ้ายังไม่ไปหาหมอต้องไปซื้อยาโรคกระเพาะมากินด้วยนะล้างอาหารนะ
แล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีผลต่อไอยาละลายลิ่มเลือดหรอคุณหมอเพราะว่า
ไม่มีเฮ้ยคุณอย่าไปกังวล ผมก็กินอยู่เนี่ยทั้งยาละลายลิ่มเลือดและยาโรคกระเพาะไม่กินยาโรคกระเพาะเนี่ยผมปวดท้องจะตายเลยคลื่นไส้จะตายเลยเนี่ย
อืม
โอ้
ก็บางคนก็
เพราะ
ส่วนใหญ่แล้วหมอต้องให้ยาคู่กันยาโรคกระเพาะกับยาละลายลิ่มเลือดนะ
โอ
มันกัดกระเพาะ
้
ส่วนใหญ่ยาละลายลิ่มเลือดก็มี2ตัวคือแอสไพรินยิ่งกินก็ยิ่งปวดท้องยิ่ง คลื่นไส้อยู่ แล้วยาตัวหนึ่ง
นี่อันนี้หมอให้ยาวาฟารินคุณหมอ
วาฟารินวาฟารินก็เหมือนกัน แต่ไอ้ที่หนักคือแอสไพรินน่ะแอสไพรินหรือเปล่าวาฟารินเนี่ยเดี๋ยวเขียนยังไงนะวาฟารินเนี่ย
WAFARIN ครับ
อืม
WAFARIN.
WAFARIN
ครับครับเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเปิดดูเดี๋ยวนี้เลย
ครับเดี๋ยว
นะเป็นยาละลายลิ่มเลือดใช่นะวาฟารินใช่ใช่
ครับครับครับ
เป็นโรคหัวใจเขาให้กินละลายลิ่มเลือดแหละนะก็คุณก็กินไปนะ
ครับครับ
มันเลือดไม่แข็งตัวละดีแล้วนะวาฟา
ครับ
อืม
รินนะฮะ ก็แต่ว่ามันก็จะทำให้คลื่นไส้อาเจียนมันเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย
ครับ อ๋อ
วาฟาแลนวาฟารินเนี่ยโอเคนะ
ครับ
ครับ
อ้าวคุณไปจัดการซะแล้วมันจะหายนะอาการเหล่านี้
ได้ครับ
แล้ว
ครับ
เขาบอกว่าถ้ากินยาอะไรเลือดตัวนี้นี่มันมีข้อจำกัดเยอะนะกินอะไรก็ไม่ได้ยานั่นยานี่อะไรก็ไม่ได้ผมไม่กล้าซื้อผมไปซื้อยาแก้คลื่นไส้ ยาแก้คลื่นไส้เขาบอกกินได้แต่กินแล้วมันก็ไม่หายคุณหมอ
ก็มันไม่ใช่รักษาโรคกระเพาะคุณก็ไม่หายดี โอ้คุณก็จะไปคิดอะไรเยอะ ว่าฟังคนนั้นคนนี้ไม่พูดห้ามนู่นห้ามนี่เดี๋ยวก็ตายไปดีกันเลยนะ กินไปที่ยาที่หมอให้มาก็กินไปซะขอยาโรคกระเพาะไปกลับไปขอซะนะ โอเคนะ
อ๋อแล้วถ้า ผมเรียนไปเรียนคุณหมอบอกขอยาโรคกระเพาะใช่ไหมครับ
ก็บอกกินแล้วมันคลื่นไส้เนี่ยน่าจะเป็นโรคกระเพาะขอยาหน่อย
อืม
เดี๋ยวกลัวหมอหาว่าผมรู้มากอย่างงู้นอย่างนี้อีก
บอกว่าหมอพรเทพแนะนำมา
ได้ครับได้ครับ
โอเคเขาจะ
ครับครับ
ครับ
ได้ไม่ว่าคุณนะว่าคิดเองอ่ะ บอกฟังรายการหมอพรเทพหมอพรเทพแนะนำมาให้มาด่าผมแทนผมก็ไม่อยู่ฟังด้วยผมก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ โอเค
ครับขอบ
ไปที่
ให้มีความสุขนะอายุ81แล้วสุดยอดเลย
ขอบคุณนะครับคุณลุง
ครับ
ครับ
แหมโลก
ผมคิดยังทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะเนี่ยยังคิดคณิตศาสตร์โอลิมปิกยังคิดได้เลยนะเนี่ย
อื
เนี่ยเก่ง
จริงๆเนี่ย
ม
มากเลยแล้วเราอยากจะมีลูกใหม่สักคนไหมล่ะ
มัน ในช่วงหลังนี่มันไม่ค่อยไหวแล้วคุณหมอ
เออ เออ
ไอ้หัวเราะบ้างจะได้มีความสุขกันทุกคนนะอ้าว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณลุงพรชัย